สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับ วันนี้จะพามาชมนะครับ งานยิงปลานะครับ ตัวนี้เป็นรางรุ่นเก่าเลยรางกลมรุ่นเก่าของผมนะครับ มันมีค้างสต็อกอยู่ 7 ตัวนะครับ มีค้างสต็อกอยู่ 7 ตัวนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 มีอยู่ 7 ตัวนะครับ ตัวนี้ไกกล่อง Easy Lock รับประกันให้ตลอดชีพเหมือนกันนะครับระยะชักจากหน้าไกถึงใต้ปีก 75 นะครับ จากปลายราง ถึงหน้าปีก30 เซนนะครับ จากปลายรางถึงใต้ปีก 35 นะครับ ตัวนี้ ความยาวรางเมตร20 เซนนะครับ มีแค่นี้นะครับ มีแค่ 7 ตัวนะครับ เป็นงานเก่าค้างสต็อกมาหลายปีนะครับ เนี่ยครับ ไม้เก่าหรือผลิต ทั้งชุดเต็มทั้งชุดทั้งพันท้ายทั้งรางเนี่ยประกอบไว้แบบนี้หลายปีแล้วนะครับ ผมไม่ได้เอามาขายนะครับ ตั้งแต่ผมผลิตราง K1 มาก็เลยไม่ได้ยุ่งกับรางพวกนี้เลย ตอนนี้เอามาโละออกนะครับ เอามาโละออกในช่วงฤดูการยิงปลานะครับ ก็ใช้เหมือนปืนยิงปลาในท้องตลาดทั่วไปเลยนะครับ ใช้งานเหมือนกันกับปืนยิงปลาในท้องตลาดทั่วไปเลย ก็คือ เอาสายพาดตรงข้างปีกนะครับ เพราะรางมันจะไม่มีร่องนะครับรางรุ่นเก่าเนี่ยครับ จะเป็นร่องธรรมดานะครับร่องใส่ลูกดอกธรรมดาขนาด 4 มิลนะครับ จะไม่มีรูรับสาย PE นะครับ ตัวนี้จะเป็นร่องปกติเลย เอาสายพาดไว้ข้างปีกนะครับ เหมือนปืนยิงปลา ที่ผมทำสมัยก่อนเลยนะครับ ตัวนี้โละให้นะครับ 1,290 บาท รวมส่งให้นะครับ รวมส่งให้แต่ไม่มีปลายทางนะครับ ไม่มีปลายทางนะครับ ผมแจ้งไว้ก่อนเลย ตัวนี้โอนเท่านั้นนะครับ โอนเท่านั้น ปีกค้างคาวเป็นอลูมิเนียมนะครับ ขนาด 40 เซนนะครับ ตัวนี้โอนเท่านั้นนะครับ ไม่มีปลายทางนะครับ 1,290 บาท อ่ะ ช่องทางการติดต่อ 097-268-8650 ตามนี้เลยนะครับ โทรมาเลย มีแอดมินคอยรับอยู่ตลอดนะครับ บอกชื่อที่อยู่ทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ก็ แอดมินเป็นผู้หญิงนะครับ โทรมาก็จะเป็นผู้หญิงรับคุยกับผู้หญิงเลยนะครับ เนี่ยครับ ก็ให้ไปขอเลขบัญชีเขานะครับ วันนี้วันที่วันเสาร์ที่ 31 พฤษภาคมนะครับ เบอร์โทรช่างคิว 097-268-8650 นะครับ เลขบัญชีช่างคิวนะครับ 0328353 แล้วก็จุดจุดจุดนะครับ ตัวนี้คือจุดจุดจุดข้างหลังนี่คือเราไม่ใส่เลขบัญชีให้เต็มนะครับ ต้องโทรมาขอเอากับแอดมินนะครับ ถ้ากดข้างหน้าถูกแบบนี้นะครับ แล้วก็ขอเอาเลข 3 ตัวข้างหลังนะครับ ชื่อบัญชีนายกฤษฎากรนะครับ ถ้ากดเลขบัญชีแล้วขึ้นชื่อบัญชีนายกฤษฎากรก็คือถูกต้องนะครับ เป็นบัญชีของช่างคิวเองนะครับ ให้โอนบัญชีนี้เท่านั้นนะครับ โทรสอบถามกับแอดมินเลย จดเลขบัญชีไว้นะครับ แล้วก็จดชื่อบัญชีผมไว้เนี่ย ถ้ากดเลขบัญชีถูก มันจะขึ้นชื่อบัญชีนายกฤษฎากรเนี่ยก็คือถูกต้องนะครับ โอนได้อย่างมั่นใจนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ปลอดภัยแน่นอนนะครับ สินค้าผมขายมาได้เป็น 10 ปีแล้วครับทำทุกวันใหม่ทุกวันนะครับ แล้วก็ มีทีมงาน อยู่หลายคนนะครับ ไม่ได้ทำอยู่คนเดียวด้วยนะครับ ทำมีทีมงานอยู่หลายคนนะครับ เราผลิตชิ้นงานปืนยิงปลาเนี่ยมาเป็น 10 ปีแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ทำทุกวันส่งทุกวันขายทุกวันนะครับ ปกติแล้วมันก็จะมีปลายทางนะครับ ทุกแบบทุกรุ่นแหละครับ แต่เป็นรุ่นนี้ผมจัดให้เป็นรุ่นโละนะครับ โละออกนะครับ ก็คืองานเก่านะครับลดให้นะครับ จากเมื่อก่อนขายกันอยู่ 2-3 พันนะครับ 2,000 กว่าบาทนะครับรางอลูมิเนียมปีกอลูมิเนียมเนี่ยไกสแตนเลสเนี่ยก็ขายกันอยู่ 2,000 กว่าเกือบ 3,000 นะครับ ตอนนี้ลดให้ 1,290 บาทนะครับ ก็เอาไปเลยนะครับ แต่โอนก่อนนะครับ ไม่มีปลายทางบอกไว้ก่อนนะครับ ไม่เก็บปลายทางให้นะครับ ตัวนี้เป็นงานโละราคาถูกแล้วนะครับ แล้วก็ เป็นปีกอลูมิเนียมด้วยนะครับ อุปกรณ์ให้ครบชุดนะครับ มีท่อพร้อมสาย PE 100 ปอนด์ยาง 1 ชุด ลูกดอก 1 ลูกนะครับ เอาไปพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ใช้งานได้เลย อุปกรณ์สั่งซื้อเพิ่มได้นะครับ ลูกดอกลูกละ50 บาทนะครับ ยางชุดละ 100 ท่อ PE เนี่ยชุดละ 100 บาทนะครับ สั่งซื้อเพิ่มได้นะครับ เบอร์โทรก็ 0972688650 ตามนี้นะครับ เลขบัญชี 032835 นะครับ จุดๆๆข้างหลังไปขอเอากับแอดมินโทรมาเลยนะครับ ขอเลขบัญชีกับช่างคิวนะครับ อยากได้รุ่นโละบอกเข้าไปนะครับ รุ่นรางกลมที่ช่างคิวโละบอกแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้ากดเลขบัญชีเข้าไปแล้วมันขึ้นชื่อกฤษฎากรเนี่ยก็คือถูกต้องนะครับ เลขบัญชีผมเองโอนได้ปลอดภัยนะครับ จดเอาเลยนะครับ ใครที่มั่นใจจะซื้อนะครับ ก็จด เลขบัญชีไว้คร่าวๆแล้วก็จดชื่อผมไว้นะครับ ถ้ากดเข้าไปแล้วมันขึ้นชื่อก็ถูกต้องนะครับ ส่งวันต่อวันนะครับ ถ้าสั่งวันนี้เราก็จะส่งของแพ็คจัดส่งให้พรุ่งนี้นะครับ เพราะต้องเตรียมเขียนชื่อเตรียมกล่องนะครับ ส่งวันต่อวันทุกแบบทุกรุ่นทุกราคาผมส่งวันต่อวันนะครับ สั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้ สั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้นะครับ สั่งวันต่อไปก็ส่งวันต่อไปนะครับ เราส่งวันต่อวันทุกวันนะครับ ของเราไม่เคยค้างสต็อกนะครับ มีของตลอดนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดู ห้องสต็อกสินค้านะครับ เนี่ยครับ มีหมดนะครับ ไม่ใช่น้อยๆนะครับ งานอยู่นี่ มีหลายแบบหลายรุ่นนะครับ เรามีโรงงานผลิตนะครับ เครื่องมือครบครันนะครับ มีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูโกดังนะครับ นู่นครับ โกดังผลิตเรา นะครับ มี ช่างทำงานกับเราอยู่ประมาณ6คนนะครับ เนี่ยจะเป็นโกดังเก็บไม้ทำงานอยู่ตรงนั้นนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นงานรีวิวสินค้าก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีสต็อกนะครับ ในโกดังเก็บสินค้าอีกนะครับ ก็คือใครสนใจนะครับ ตามนี้เลย 0972688650 นะครับ เลขบัญชี 032835 นะครับ จุดๆๆนะครับ ไปถามเอากับแอดมินนะครับ มีแอดมินคอยรับ ชื่อบัญชีนายกฤษฎากรนะครับ บัญชีธนาคารกสิกรไทยนะครับ รุ่นนี้โละนะครับ บอกกับแอดมินเลย อยากได้รุ่นที่ช่างคิวเอามาโละ 1,290 บาทนะครับ เป็นรางกลมนะครับ แจ้งกับแอดมินแบบนี้นะครับ แล้วก็ขอเลขบัญชีเขาทางเบอร์โทรศัพท์เลยนะครับ จดเลขบัญชีโอนเสร็จโทรมาแจ้งชื่อที่อยู่ได้เลยนะครับจะส่งของในวันต่อไปนะครับ หลังวันที่ เราสั่งซื้อนะครับ แล้วก็รอสินค้าภายใน 2-4 วันนะครับ หลังจากที่วันสั่งของนะครับ ภายใน 2-4 วันนะครับ บริษัทขนส่งก็จะนำส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะครับ รอรับที่หน้าบ้านได้เลยนะครับ แต่ตัวนี้ต้องจ่ายก่อนนะครับ ไม่มีปลายทางนะครับ 1,290 บาท มี เนี่ยครับเป็นปีกอลูมิเนียมนะครับ รับยาง 5 ชุดนะครับ ปีก 40 เซนระยะชัก 70 ทิ้งปลาย 30 35 นะครับตัวนี้ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ฝากช่องทางกันอีกต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ 0972688650 นะครับ มีแอดมินคอยรับอยู่แอดมินเป็นผู้หญิงนะครับ โทรมาสั่งซื้อได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากทุกคนไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ